สวดมครคั้งที่แปดสิบสองวันที่ยี่สิบห้าเดือนสามปีหกแปดบัดน,นี้วันที่ยี่สิบห้าเดือนสามปีหกแปดเป็นวันที่ แปดสิบสองที่ข้าพเจ้านางสาวสลาพรเงาสุวนขอถวายเสียงฆศัลย์ให้พระสูตรพระปฏิบต์พระตรรมบต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์บูชาในครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจอีงข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรึกได้มีสมาธิจดในขละพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่นองแลยเถิด บทที่หนึ่งบทสดชนนุมเทวดาสมันตาจักวาลสุอตตักขันตูเทวตาสัทธะทร้งมุนินันชันสาสุนันตุสังฆโมกขังสเคการเมจรูเปสิเลคาเตจันตลิเขวิมานีที่เประเทจัคามีตะลุวะคานเนเคหะมุนทุขิเกเตปุมาเจยันตุเทวชรลวิราชเมยขันพระนาคาที่ทันตาสันติเกยังมุนิวัจนังสัทวโมเลสุนันตุธรรมนาสนากรโลเอยมทันตาธรรมนาสนากรโลเอยมทันตาธรรมนาสนากรโลเอยมทันตาบทที่สองบทบูชาพระนตรตายิมินาสการินะพุทธังอภิภูษยามาอิมินาสการ บทที่สามบทกับพระรัตนตัยอหาหังสมาสัมพุทโธภควาพูททังพระวันตาอาภิวาเทมิสวา,าวสกวาโตทัคกตาธโมธมังนามาสามิสุปติปนันโนภควาโตสาวกัสงสกสังขังนนามน บทที่สี่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานมุตสาภโกโตระหะโตสมาสัมพุตสะนมุตสาภโกโตระหะโตสมาสัมพุตสะนมุตสาภโกโตระหะโตสมาสัมพุตสาบทที่ห้าบทบทสวดลายสนะคุมนปะทะพุทธังสระนังคฉามีธรรมังสระนังคฉามีสังฆังสระนังคฉามีทูตยามปีพุทธังสระนังคฉามีทูตยามปีธรรมังสระนังคฉามีทูตยามปีสังฆังสระนังคฉามีตาตยามปีพุทธังสระนังคฉามีตาตยามปีธรรมังสระนังคฉามีตาตยามปีสังฆังสระนังคฉามีบทที่หกบทสด สบอร,ร์ศรัทธากรีอาคาถานัตถิเมสัยยังอันยังพุทโธเมสันตังวังเอเตนะสตูวิเชนะสติมีหตุสัพพธานัตถิเมสัยยังอันยังธรรมโมเมสันตังวังเอเตนะสตูวิเชนะสติมีหตุสัพพธานัตถิเมสัยยังอันยังสังโฆเมสันตังวังเอเตนะสตูวิเชนะสติมีหตุสัพพธา วัที่7จ็ดประศรมหาสมัยสุดเอวเมสุตังเอกังสมัยังพระวาสเกสุวิหารติกปิวัตุสมิงมหาวันนศมหัตตาภิกุสังไหนะสตทิมประจับมัตเตหิภิกุสัตเหิสภะเหวะละหันเตหิสหาหิตะโรธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติพระควนตังสัสนายยะพิกุสังฆะจัดอดาคุหตุนางสุดท้ายกานางเทวานางเอตาทาโรสิเอยางท้โคภะสกะพระกวาสเกสุวิหารติกปิวัตุสมิงมหาวันนศมหัตตาภิกุสังไหนะสัตทิมประจับมัตเตหิสีหิตโธาตุหิเเทวตยยะูนสนิัต ตังศาสนยะพิฆุสังฆะยนุนะเมปิเยนะภควาเตนุสังฆะไปยัมะอุบัมิสังฆตวาภควันโตสันติเกปัญเจกษาภาษาเยมติอัคโคตาเทวตาสยะทไถปีมลภาวาปุริโสสรมะทิตังวาภาษาภาษาละเอยบภาษาทิตังวาภาษาสัมมิเชยะเอวะเมวะเทวสุทาวาเสสุเทเวสุอรหันลหิตาภควันโตปุระโตปุระหังสุ ตาโคตาเทวตาพุนตังอภิวาเตทวาเอกับมันตังอันทังสุเอกับมันตังทิตาโคเอกัเทวตาพุทธโตสันติเกอเมังคดังอภัสิมหาสมัยอยปวสมิงเทวกายาสมานคตาอาคัตตมหอิมังธรรมสมยัย่างทักิตายวะปปปปาละเชกิตตาสังคติอตาโคอปะลาเทวตาพรุทนโตสันติเกอเมังคดังอภัสิตาละพิกวโรสมัทัางสุติตังอัตโนอุชุมากังสุสาราธีวะในตานิีะเฮตวะหินสียานิยะกันติปันทิตติ อนาโคอัปปาราเทวตาพักวันโตสันติเกอีมังคังอภัสริเชตวชิลังเิตวปาลิคังอินทัคิลังโอธัจมะเมชาเตจาลันติสุวิมาราจคุมาตสุทันตาสุสุนักติอนาโคอัปปาราเทวตาพักวันโตสันติเกอีมังคังอภัสิเยเกติพิุตัง คาราตะังคาตาเสกนาเตคามิสันติอปายยะู้มีปัยหามเทวานุสังเทหังเทวะกายังุเรสันติติอตโขภควาภิกขุอมันเตศีเยปุเยนาภิกขเวทะสัตสุโลกะเทสุเทวตาสันนิบิตาโหติอาตาคตังสัสนายะภิกขุสังคจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมัสนาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมมาปิพุตนาเอตัปมารวียะเทวะเทวตาสันนิบิตาอเหสุงสยญทัปปิมหังอรหันเตหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอาดานะคตานังอรหันโตสัมมาสัม ตนาเอตตาปัลลวายวะเทวตาสันวิจารวิสันติไตรยทัพิมลละพายหังอภรณเตหิอาจิกีพิสมิพิฆเวเทวะกายานังน้มัมิกิตาอีิสมิพิฆเวเทวะกายานังน้มัมิเทธิสมิพิฆเวเทวะกายานังน้มัมิตังสุนารถาสาธุกังมโนสกิโลธาภริสัิติเดวัมพันเตติโคเตพิขุดพคะวันโตปัญจโสสุพะควาเอตัทวจร สิโลกัมมนุกัสมิยะธาภูม,มาราสิตาตีสิตา,ตา,าธีขัตตพลังบาคิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสลีนาโลมหากัมสัมพุนโนโอทาะวินานสาพุทธาวินาศปนณสันวิลาปิญโยปัญจเตเตนตวาวะในกปิลวัฒเวตะตูมัติทถาสาวกเกศสเนรเตเทวกายะอภินกันตาเตวิชานาถาภิคูเตอจักรปมาลกรุงสุทาพุทธาสัสนังเตลสัมวูริยานังอมุสสาสันนๆๆาสาานังอภเปเกสัตถมันะคุงสหัสังอตตลิงสตังเอกเกสหัสนังอมุสสาสัทธามันตะคุงอภเพเกเตสงทพพพาาททุธาอุง ัจะสัพพังอภิญญาวะวะากิตตวานัจคุมาตตุอมันติยิสถาสาวะเกศศาสนาและเตเทวกัญญาอภิกันตาเตวิชานัชาภิโกเยหังกิตติยิสมิคิราชิอนุบุษโฟสหัสสตตะสหัสสาวะไว้ค่ะภูมิกาปิลวัศวะอิทิมันโตชิติมันโตวณนะตัวยาสัชินมุธามนาอภิกรรมูพุนังสเปติงวนังชาหัสสาเหมอวัตตาละขานานาตัวอินโนอิทิมันโตชิติมันโตวณนะตัวยาสัชินมุธามนาอภิกรรมูพุนังสเซมิติวนัง สตาริลาี่เสันยักนาตนนีนอิิมตโตชุติมันโตวนตัวายสนมาทนาอภิกรรมุพี่คนังสมิตินังอิเจเตโลสหัสาเฮนะตอนน้นอิิมนโวชุติมันโตววนตัวเาีสนมาทนอภิกรรมุพี่คนังสมิติคนังเวสามิตามันจะสตลนานะตอนน้นอิิมนโตชุติมันมตวน้าตัวาสนมาทนาอภิกรรมุพี่นังสมิติคนังบุมิโลาากโกเวปุระเวปุระนิเวสนัง พิญโยนางสหัสังนาขานางอภุประสติภูมิโลราชาขะิโกสอปคัสมิติวนางปุริมาที่สังราชาลัตถุปัสสติคณะพนังอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตะสะพระโวอินทามนามหาสัพลาอินทิมนโตชุติมนโตวนาโตยะสติณุมัธรรมนาอภิกรมูพิคนังสมิติโกนางท่าคินันจัติที่สังราชาวิรุณโหปัสสติคูพนังอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตะสะพระโวอินทามนามหาสัพพลา ที่มันโตชุติมันโตวนะตัวยศสสโนมุธมนาอภิกรรมุงผู้กํลังสมิติวนาปาชิมาตจะที่สังราชาวิรุณประโคปรสัสตินะคะนางอธิปติมหาราชยศสิโสภัตตาสภาวะอินธมนามหาสาชภราอีทิมันโตชุติมันโตวนะตัวยศสสโนมุธมนาอภิกรรมุงผู้กํลังสมิติวนาอุตะเลตจะที่สังราชาคุเวโลปสัสตินะคะนางอธิปติมหาราชยศสิโสภัตตาสภาวะอินธมนามหาสาชภราอีทิมันโตชุติมันโตวนะตัวยศสสโนมุธมนาอภิกรรมุงผู้กําลังสมิติวนา นาบุคโคกุวิโลอุตลันทิสังจันตโลเตมหานาชาสมันตาตุโรทิสาทัสนัมนาอังคัสสุวเนกปิลรวัทเวเตสังมามิโยเตสังมายาวิโนทัสาทาคูวัฒนานิการทามายากูเวนตุเวเวนตุวิภูจะวิทูสถะเจรันโนกามาเซโทจะกินุวัตุนิวัตุจ่าปนโทโอมิโยจะเทวาสุโตจามันตาลิจิตตเสโนนคอนทโพนาโรราชานาโรสโพอาคูปัญจสิโคเจวะ ติมพัลูสุริยวัจจะสาเอเตจเนจราชโนคณาภาระราชุพิมุทมนาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติวนาธาคูนานาสภานาขาเวทสาสตรัจจกากัมพลตละอาคูปยาคาสายพิติยามุณารัตถาจะอาคูนาคายาสสิโนเอลวันโนมหานาโคสุปการสมิติวนาเยนนาคาลาเชสหัสสารหิติงทิพาธิชาปัคิวิสตะคุเวชสาเตโนวัปชากิลาสุวรรณาอิติเตสะมะมังทยันตทานาคอมัส นะคะราชามาสิสุปนตโตเขมาสกสิพุทโธสันหายหิวยใจหิวุวยันตานาคะนะสุปนานะมะกังสุพุธังชิตาวัชนะปชิระนะเถนะสม,มุทางอสุราสิตาพระตโลวัตนาเศตอีทิมันโตชุติอิทิมันโต,นโตยาสัสสิโนโกาลกัญชามหาพสมาอสุราสถานเวกษาเวปจิติสุจิตติประหาราชชนมุจิสหะกันสตันจะพุริภริพุตา,านัง สเพเนโรจนามกะสันนาฮิวจนาพลิงเสนาพระราหูพันธปักขมุงสมัยยะธาในพันตาเต้ผคุณังสมิติงผู้นางอาโปจ่าเทวีปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวะสมโมจยยะสัชหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสิโนทัสเตเตสะทากายาสะเพเนโรจโนยโนอิทิปันโตชุติปันโตวานะโตยะสิโนมุธามนะพิคมุงผูคุณนางสมิติงผู้นางเวทูจ่าเทวีสะลิจ่าอาสมาจ่าเวณยามายสันทูวันิสาเทวาจ่าทัมโมมาคูปุรักิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูบุรักิตานัขันตานิปุรักิตวาอาคูมาทวาหะกะวสุนางวโสโสตโศปะคะคุลินทโศทเสเตหิสัทธากายสเพนันตโตเนียวอิทิมันโตยุติมันโตอันนาโตยัสสิโนมะทามนาอภิกรรมุพิกนังสมิติงวณังอถาคูสาภูเทวาฉลาวัสิขาลิวะอัจลิการจโรชาจะอุมานนพานสิโนวัลุนาสหธรรมะจะ อาชุนอาจะเนชตาสุเลยลุจิลาอาคูอาคูวัสเนสิโนุเกษตระสัทธากายาสเพนานัตตนิโนอิธิมนโตชุเตมันโตวนาโตยะสสนุมธามนาอภิกรรมูให้กุนางสวัสดิ์ิงวนังสัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสตมาคิธาปุตสิกาอาคูอาคูมโนปุตสิกาละหะอัถคูละหโยเทวาเยเตโลหัสิโยโนปะรคามหาปะรคาอาคูเทวา ยาสิโนเสเตหสัทธากายาสภพนานันตโนนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยาสิโนมุธามนาอภิกรรมุงพินังสัมปิทิวนาสุกากรุณาหาอรุณาอาคูเวกัสสสะหะอคาริหาปะโมขาอาคูเวเทวาวิจักขนาสัทธามัตาลาขจามิสกาจยาสิโนอัธนะยังอาคปุจุโนโยทิสาวิวสติเสเตหสัทธากายาสเพนานันตโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยาสิโนมุธามนาอภิกรรมุงพินังสัมปิทิวนาเขมิตาดุสิตายมาอัธกาจยาสิโนอมิตะกาลามะเสถาชุตินมาจจะอสวะนิมลติโนอาคู อทาคูวันละนิมิตามทัศเตหัาสทา,ากายาสาเพนานาตโตอินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาโตยาสสินโนมะทามนาอภิกรรมุขุนังสม,มิติมะนัง สาธเตเทวานิกายาสเพนานันตวินุนามัญญาอาคันชุงเยตันเยติสาสหาวัปุชามะคิลังโอคตินนามาสวังอาเขมุดตลังนาคังจันทังวะอสิตาสตังผูพมมาปัลมะโตจ่าปุตตาอิติมโนสหสานังกุมารโอติโสจ่าโสปคัสมิติวณังสหพัมมโลกวณังมหาสพิลติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยะสสิโสแทเสธาอิสระอาคูปัญเจกวาสันติโนเตสัญจามชโตอาคาหาลิโตปวาริโต เตจัสเพอภิเกนเตตินเตเทเวสัพพมะเกมะละเสนนาอภิคัสมีปัญจการสหมัทิยังเอธะคันทะพันธะลาเคนะพันธะมุทุโวสภนตาปุริวะเลทะมาโวมุจิทากจินังอิติตะฐะมหาเสโนกัสหเสนังอภิสิยิปานินาตละมหัจจะสลังกตะวันะเพละวังยะถาปะวุสโกเมโคนันยันโตสวิชุโกสตาโศปะจุอัทขาวัตติ สังกูโทอสยังญาวเสสตันจาศพักอภิญญาวะวิกิตวานจักุมาตโตอามันตยิทธะสาวเกศศาสนละเตมาละเสนาอภิเกนตาเดวิชนะธาภิกขุเตอาจัรปะมกลงสุทาพุทธศาสนาวิหารติปกรรมงเนสานมณีอินชยุงวิสัพเพวิเชตังสังฆมาภยติใจยะสิโนม่ท่านติสหภูเตหิสาวกาชาเนสุตติบทที่แบทสวดธรรมจักรกบดนรสุเอมาเมสุตังเอกังสมยังพภาควาพนาสิยังวิหาร กาสเซียงวิหารติอิสิปนนเนมิคาทะเยตะลขคภะควาปัญจวิคิเยพิกุอัมเตศิเทวเมธพิกเวอาปะอาตาปะปะชิตนะนาเตวิตภายโยจะยังกาเมสุกามานัสกัลลุญาหุนโขหินโมปุชนิโกอนันนิโยอนันทสันหิโกโยจะยังอัถานิกามนุโยโขทุโขอเลนนิโยอนันทสันหิโตเอเตเตพิกเวหุกุอันเตอนุปกรมามาชิมาปฏิปพิาตะถาคเนนะอภิสัมพุทธา จากส <cek> <anza> ุกรณีนะกรณีอุสมะยะอภิญญาสัะโพธยะนิพานิยะสังวตติกรตะมัจจะสาภิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคณีนะอภิสัมพุทธาจากสุกรณีนะกรณีอุสมะยะอภิญญาสัมโพธยะนิพานิยะสังวตติอะยะเมวะอริโยอังคะคิโกมะโคเสยทิ่ทางสมาธิติสมาสกะโปสมะวัจาะสมากัมมตโตสมะอะชิวะสมะวยโมสมาสติสมาสมาธิเลียงทัคโสาภิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคณีนะอภิสัมพุทธาจากสุกรณีนะกรณีอุสมะยะอภิญญาสัมโพธยะนิพานิยะสังวตติ อีทางโขปนะพิฆเเวทุกขังอริยสัจจัชฉติปิทุขาชลาปิทุขามรณะปิทุขังโสภณที่แเทวะโสมนัสสาวโสภยาสาวสุขาปีเอหีสัมพโยโขทุโขปีเอหีวิปโยโขทุโขยมปิชังนาราตัมปิทุขังสังคิเตนะปัญจปะทานทานุขันธาทุขาอีทางโขปนะพิฆเเวทุกขะสมุทโยอริยสัจจัญญาญาตันหาปนวิภันนิธนะทักขตาตะละตะลายพินันทินีสยะทิทางกรรมตันหาภพะวตันหาวิภารตันหาตังโขปนะพิฆเเวทุกขะนิโรธุอริยสัจจโยตัสายเยวตัน ราคานิโยโทรจากโครปรสักนิโคมุนิตอะไรนีโยอีทางโคปนะพิกเวทุกข์เสมอ <c oughs> ทุกขันนี้เราท้ขมนีปฏิทัศนอะไสัจจังอายะเววอนิโยอังคะิโกมะโคเสยยทิทางสมาทิติสมาสังกปโปสัมมาวจจสัมมาัมตโตสมมาอาชิวสัมมาวายมสมาสติสมาสมาธิอีทางทุกขังอะไสัจจันติเมพิกวุเพอนุสติสุทธะเมสุจักขุงอุทัพธิญานังอุทัพธิปัญญาอุทัพิวิชาอุทัพิอโลโกอุทัพธิตั้งโขปนิทางทุกขังอะไรสัจจังปณีะจันติเมตพิเกวุเพอัน ตั้งโขโพนิทังทุกขังอริยสัจจังปัญญาสันติเมพิคุเวบุเพอนุสุตเตสุทามสุตจักขุงอุทัพปิยานังอุทัพปิปัญญาอุทัพปิวิชาอุทัพปิอโลโกอุทัพปิตั้งโขอีทังทุกขังสมุทโยอริยสัจจังสันติเมพิคุเวบุเพอนุสุตเตสุทามสุตจักขุงอุทัพปิยานังอุทัพปิปัญญาอุทัพปิวิชาอุทัพปิอะโลโกอุทัพปิตั้งโขพนิทังทุกขังสมุทโยอริยสัจจังปะาพาสันติเมพิคุเวบุเพอนุสุตเตสุทาม อุทัพปฐิวิชาอโลโก้อุทัพปฐิตังโขปันทีถังทุกขสมุทโยอริยสัจจงปัญญาณติเมพิกเวบุเพอนุสุตเจสุธรรมเมสุตจักขุงอุทัพปฐิญาณังอุทัพปฐิปัญญาอุทัพปฐิวิชาอุทัพปฐิโลโกอุทัพปฐิอีถังทุกขนิโรโธอริยสัจจังติเมพิกเวบุเพอนุสุตเจสุธรรมเมสุตจักขุงอุทัพปฐิญาณังอุทัพปฐิปัญญาอุทัพปฐิวิชาอุทัพปฐิโลโกอุทัพปฐิตั้ง โอ้โนปณิธางทุกขันนี้โลโทอัลเยสัจจังสัจจิกตันติเมพิโกเวบุเพอนุสตเตสุทธเมสุจักขุงอุทปภิยานังอุทปภิปัญญาอุทปภิวิชาอุทปภิอโลโกอุทปภิตั้งโขปณิทางทุกขันนี้โลโทอัลเยสัจจังสัจจิกตันติเมพิโกเวบุเพอนุสตเตสุทธเมสุจักขุงอุทปภิ ยานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิโลโกโอ,อุทัปทิอ,อ,อ,อีทางทุกข์นิโรธาครันีปฏิทาเลีสัจติเมตพิเกวุเพออนุสุตสุทธเมสุตจักคุงอุทัปทิยานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิโลโกอุทัปทิตั้งโขคนิทังทุกข์นิโรา พาะอุิัยปณิธิปถาเลียสจันทภวิทันติเมพิคเวภูเพอันสุดจะสุดทำเมสุดจะขุงอุทาปณิอนังอุทาปณิปัญญาอุทาปณิวิชาอุทาปัยโลโกอุทาปณิต่างโขปนิถังทุกขันนิโรธาปนิปริปถาเลียสจจังภวิทันติเมพิคเวภูเพอันสุดจะสุดทำเมสุดจะขุงอุทาปณิอนังอุทาปณิปัญญาอุทาปณิวิชาอุทาปัยโลโกอุทาปณิยากลัวจะเมพิคเวอิเมสุจะตุสุเลียสเจสุ เอติบวัตตการวสากลังแงถาภุตังแงนัทสนังนาวิสุทังอโหสิเนวตวะหังพิเกเวสเทวเกโลเกสมาวัเกเตพะมานียกอาชยาเทวมุสัยยอนุตรังสมาโพธิงอภิสัมพุทโธปันจสิงยาโตจัโขเมพิเกเวอิเมสุจัตตุสุอริยะจสุเอติวัตตการวสากลังแงถาภุตังแงนัทสนังนาวิสุทังอโหสิตหังพิเกเว ทเทวเกโลเกสมรลเกสภามเกสภามนิยาประชายาเทวมสยาอนุตลังสัมพุทิงอภินสภุโสปจสิงยานนจ่าเมปนะเมทัศนาอุทาปิทิอากุปวิมุติอยติมาชาตินาธานิ ราภวติอิอติภโวจะภควาอัตมานาปัญจวัคคียาพิคุวันโตภัสตังอภินันทุอิจสมิจจปะนะเวสากานัสมิงภายนามณีนนอายัสมัโตขันยศวินาชังวิรัมตังธรรมจักขู่อุทปบทิยังกิจจิสุมภะยังธรรมังสะพันตังนิโรธมันติปวติเตจะภควาธรรมจักเกผู้มาเทวาสัทธรรมนุสาวิสงุเอตัมภควันตาภัสยาสียังอิติปันนเนยมิกระทยแยนตรังธรรมจักกังปวติยังอปวติยังสมานเนยนะภามะ พามเนนะวะเทเวนะวะมาเรนะวะพามุนาวะเกจินะวะเสุมิติภูหนังเทวานังสะทังสตัวเจตุมหาลัยชิกาเทวาสะทามุสาวิสุงเจตุมหาลัยชิกานังเทวานังสะทังสตัวตาวะติงสาเทวาสะทามุสาวิสุงตาวะติงสานางเทวานังสะทังสตัวยามาเทวาสะทามุสาวิสุงยามานังเทวานังสะทังสตัวสุสิตาเทวาสะทามุสาวิสุงสุสิตานังเทวานังสะทังสตัวนิมมลติเทวาสะทามุสาวิสุงนิมมลตินางเทวานังสะทังสตัวปะละนิมิสวัตตีเทวาสะทามุสาวิสุงปะละนิมสวัตตินัง เทวสัทธังสุตวะพระมรรยาเยาทววสัทธังสาวสิสงเอตัมภวันตาพระนาสิยังอิสิป,ปันนีมิกระทเย,ยอันตลงังทำมจักังปวัติยงังปวัติยงังอปวัติยงังอสมาเนนะวะพา,มาเมนะวะเทเวนะวะเมนะวะภาหมานาาุนาวะกิตินะวะกิตมิติอิทิหะเตนะ คาเทนะเตหะมุหุเตนะเยาวะพัมมลกาสัทโธอปุกคัจิอเยันทจะสหสีโลกธาสังกะปิปะสัมกะปิสัพพเวชิอปัมมโนเจโลอาโลโอภาโสโลเกปะหุละหุสีอติกรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภะกวาอุทานังอุทานิสีอัญญวัตสีโพโพโตรธันโยัญญวัสีตโพโกรธันโยติอิติหังอไยะสมะโตโกรันิะสะัญญาตุโตเทวะมะมะหุสิติปุถิ ก้าวพุทธันสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารนสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนอนุตโลปุระสัพมาสาธิสทาเทวานุสานังพุทโธภควัติบทที่สิบธรรมานุสติสวะคาโตภควตาธมโมสันติทิตโกอกาลิโกเอหิปติโกอวันนนิโกปจตังวิธิโรโกวิญูหิติบทที่สิบเอ็ดสังขันสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาที่ทางจติสะปุริสาะนหะ kata sa bukha esa sa phawon to sa waka sangkho a hu nei yo thakin yo tan yo anu talang punya khetang ka sati บทที่สิบสองสกัตตวะสกัตตวะพุทธลรันตนังอุสธังอุตมังวะรังหีตังเซวามังสานังพุทธเตชนะสัททินานัสันตุปเทวาสเพทุเขาวุปสเมตุเตสกัตตวะธรรมละตนางอุสธังอุตมังวะรังปะลีลาหุสัตตมนังธรรมเตชนะสัททินานัสันตุปเทวาสเพใย้อาวุปสเมตุเตสกัตตวะสังขละตนางอุสธังอุตมังวะรังอาหุเนียงปะหุเนียง สังฆเตชีนาสทินานาสันตุปทวาสเพโลคาวุปัสะเมนตุเตบทที่สิบสามคาราชินาเะชอมท่านาสัทธากตะพุทธาเชตวรมลังสวะหนังจตุลสภารสังเยปิวิสุงนาลสภาตันหังกะระโยพุทธาอัตวิลาสติเนียกาเพวพธิตาไมหังมาทาเกเตมุสิาลาศีเสภธิโตไมหังมุโรทำโมวิโรตะเลสังโคภธิโตไมหังอุเรสภะคุณากรโลท้าเยอมุโรสตรีปุตโตจัตักกิเนกุทันโยปิทักขเสนโมคะลานโอจวามะเกทักกิเนสนาวะไมหังอาสุงอนันทะลาหูรา กสปุจามหา,านโมอุพาสงสารสเกสเกโตปทาคัสมิงสุริโยวะปังกาโลนิสีโนสิลสัมปโนโ,นโสพิโตปุณิภูคาวกุลากุมารักสสะ,ะปูเถโลไมเห็ส,สีจิตะวัตโกโสมัยหังวันท่านนิจังปฏิดาสิกุณากาโลปุณโนโอัองเกมาจะอุปนันทาเสวลีเทลาปัญจอิเมชาตานาราเตติติกรรมามาเสสาทิติมหา,าเทลาชิตาวัน วิชิตาชนะวัจกาเสสะสิติมหาเทราชินะวันโตชินุลาสาชลันตาเสลตะชนะอาคามเคสุวันิตารัตนังพุรตโตอาสิทักกิเนเมตาสุตะการพระฉันตังปชโตอาสิวเมอรุมมาลังก์ขัทันโมปะริตันจะอัตอานาเตีสุตะการอาเกษตรนางอาสิเสสาปณิวัสสิตาที่นานะสังนุตตาสปติกาปลังกตาวัตติวิสัญมสันจตาค่ะ ฮิลานปันตุปัทวาเอเสสานวิญญาณงันตุอนันต์ชินาเตชัสาสโตเมสกิจเจนะสทาสัมปุปชเลชินาปัญชลมัทหิวิหะลันตันมหิตเลสทาปะเรนตุมังสะเพเตมหาปุริปสะพาอิจุวะมัโตสุโคลและสุโขชินานุภาเวนะชิตุปัทวโวธามานุภาเวนะชิตังสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะลายโยตธรรมานุมาปัริโตจารามิปัญชเลติบทที่สิบสี่บทสวดพระหุงมหากานพระหุงสหันมิสมิ สามามิตริติต่ออุสันตังคเมิลังอุทคินโนโรเสมาลางังธานาทิธรรมาวิธินาสิโต ชิตวามุนินโทตันเตย์สาพันตุเตชะมคารานีมาลาติเลกะาพิวชีสัพพะฟันติงโคลัมปานาลาวะมคธะเอขังขันติสุทันตะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตย์สาพันตุเตชะมคารานีนาลาคินิกาเชวะลังอติมาพุตังทาวากิญญาบเสนิวะสุลาธนันตังเมตต์ัมผู้เสวิทินาชิตวามุนินโทตันเตย์สาพันตุเตชะมคารานีอุคิตาขัดมาแหถะสุลาโนนันตังทาวันติโยชนะปะลังลิมาและวันตัง ยินสีพิสังัตโนชิตวามุนินโทตันเตยสาวพนตุเตชัมังคลานิกตวรรณะคันทามุนังอิวะคับปิญญาอิจายะทุกขวัตเจนะทายนามชเชสันเตนะโสมิทินาชิตวรมุนินโทตันเตยสาวพนตุเตชัมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจาวัฏเกตุงพุทธาเทปิโรมนังอติภูตังปัญญาชลีปาลิโตชิตวามุนินโทตันเตยสาวพลตุเตชัมังคลานินั่นโทปนะทะ ผู้ชังพี่ผู้ทิ้งม่เหตุทิ้งปุนเตนะเทลาผู mm ้ชั้นนะปะมาณมยันโตอินซูเปอินทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสะพรมตุเตเชมขลันิทุกขะหะฮิตพิธ nah. ีผู้ชั้นเคนะสุทันทะตังพัมมังวิสุทธิิชาพิการนางยานะนาคาเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตเฮสะพรมตุเตเชมขลันิ เอตาปิผู้แชมังคละคาถาคาถาโยวจโนที่นันที่เนสศนาเตมตันทีหิตัวนั่นเอกาอุทานิบรรจุวุทานินอกขังสุขังอธิขเมินาโลสปนโนมหากรุณากายโกนาโหหิตายะสปนิปานังบุญเตเลวะปารมีสภาปันโตสัมโพนุมุตมังเอเตนัสตเวชเชนะาหตุเตเชมังคลังเชียนโตโพธิยามูเลสกัยนัง นันทีวัฒโนเอวังตะวังวิหฮยโหขีทียังสูตรยงมังคะเลอปาเตชิลังเกสีเสวิโปคะเลอภิเสเกสภระพุณานังอคาปโตภมมคติสุนักขันตังสุมังคัลังสุภาปโตสุหิตังสุนักขโนสุโมหโตจัสุยิฐังพมจาริสุปทักคินังกายกรรมังวจักรรมังปทักคินังปทักคินังมโนกรรมังปัททินีเตปทักคินาปทักคินานิกตะวนาละพันเตปทักคิเนพะวันตุสภมังคะลังละคันตุสภเทวตาสภพุทธานุภาเวนะสัทธาสถีพวันตุเระวันตุสสสัััมงงคะะลลนตตุทเวา สมานุภาเวนนาสทาสติพุทธตุเตพุทธตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสังฆาสังฆานุภาเวนนาสทาสติพุทธตุเตบทที่สิบห้าปฏินะคาถายาเทวตาสันติวิหารสซนีสุเปะเลโพธิคะเลเตหิงเตหิงธาธรรมธาในนภาพุทธตุบุชิตาโสทิงกโลติถาวิหามัทะเลเทลาจามาชาจัมณกาจพิโคสารามิกาธนปฏิอุสอุบาสก๊า ข้ามาจะเทศนานิข้ามาจะอิสลาสนาภูตาสุกิตาพวันตุเตชลาภุยะเอปิอันทัสภวาสังเสชตาภะปปาติกานิยในกางธรรมวรังปจิตเตเตสเพรุกัสะกลลนตุสังขยังธาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมนัตลาจะปุคลาสังโคหตุสมะคจจะอัธยะจะหิตายจะอัมเหราคันตุสะธรมโมสมเพปีธรรมจริโนวทิงสปานุเมยามะอเมทเมอริยปเวติเต ประสานาโหตุสะเพปิปนิโนผู้ศาสนธรรมราธาลังปวิจันโตกาลเทียวปวัสตุผู้ทิาวะสตนงังสมิติธรรมิทังเนตุเมธนิงมาตาตะอาชังในจังละขันติปุตตากังเอวังธรรมเมนโนตราชโนปะชังละขันตุสพัพพทาบท 16. ที่16เทวาตาอุชโนยะขถานนทุกขปตาเจนิทุกขะภยภยตาเจนิพยาโสกปตาเจนิโสภาโหตุสะเพปนิโน เอตตาภวตาจะอัมหีหีสัมพันธังทุนี่ยสัมพันธังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพังสัพเสิทธิยาทานังท้าทันตุสัทยาสีลังละขันตุสัพพทาทานาพิระตาโหตุขชันตุเทวตาคาตาบทที่17สุมงคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพักพุทธานุภาเวนะสถีโหตุเนี่นตรังโหตุสุงสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพัทมานุภาเวนะสถีโหตุเนี่นตรังโหตุสุ망โหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพัทมานุภาเวนนนะสัเหตตุง สเพพุทธาพระราตาบันเจกัจจันทงพลังอรหันตานันตตชนะละขันธสัโสสเพพุทธาพระราตาบันเจกัจจันังพลังอรหันตานันตะเตชนะละขันธ์พสัพโสสเพพุทธาพระลาตาบันเจกจจันังพลังอรหันตานันตเตชนะละขันธสัโสสเพพุทธาพระลาตาบันเจกัจจันงพลังอรหันตานันตะตชนะละขันธ์พลสัพพโสสเพพุทธาพระลาตาบันเจกจจันทงพลังอรหันตานันตเตชะนะละขันธ์พลีสัพพตส อันตะเจชนะละขันธิสัพพโสสเพพุทธาพระลพตาปัญจกจจังพลังอรหันตานันตะเจชนะละขันธิสัพพโสสเพพุทธาพระลพตาปัญจกจจังพลังอรหันตานันตะเจชนะละขันธิสัพพโสสเพพุทธาพระลพตาปัญจกจจังพลังอรหันตานันตะเจชนะละขันธิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจธฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอาน,นิสงส์แห่งการบูชาพระธาตุตไทยด้วยการสาธยายบทสดมนสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสวัสดีจนเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้เข้าเจริญนองทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทาวดาทัง้งหลายโปรดอนุทนาในการสาธยายมน และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่กข้าพเจ้าวัตถุและวัตถุบางคนบิดายยอดเศรษฐีเลนยอดเศรษฐีเลนไว้ครูหกแปตลอดจนวัตถุของคนทั้งปวงให้สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตตองสําเร็จศักดิ์สิทธุประการด้วยเธอสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอ,อน้อมถวายเป็นพุทธา,า,าบูชาสังฆมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสัตว์รุ่สดมรเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอปลอดจากโรคสะเทยทั้งปวงขอให้พ้นจากความทุกข์กายทุกใจทุกทั้งสิน้นประสบความสําเร็จในการเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมันทั้งหลายชันสมบูรณ์พร้อมด้วยชน,นรสรสมบัติริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสาเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญ,ญายาญเจริญด้วยจิตวิจิตรจัยทั้งสี่คืออายุวันนาสุขะภารเธอขออนุทน,นาบุญกกัับบคคครรอวสิททุ่่านะ